เจ้านี่กวนตีนอีหลี
รถขายหมูครับ รถลูกพี่ขายหมูครับนี่ เราขายหมู อยู่ซอย 24ครับ คนหนองบัวลำภูครับนี่มาซอยกันอุดหนุนนี่เด้อครับ หมูเราเป็นตาแซ่บอยู่
เว้าจริงอยู่
ซอยอุดหนุนเราเนี่ย
บอกดีได้อยู่ เว้าเลี้ยง
เราว่าขายยาก
เอาเว้าเลี้ยงดีด้วย
ครับพ่อค้าก็หน้าตาดีคนหนองบัวลำภูครับ
โอ้ยรอด ธรรมดา
ขายดีไว้
ขายหมู เมียก็บ่มี เช้าๆ ที่มาขายอยู่
ครับ ขอฝากไอ้คลิปนี้นะครับ พ่อค้าขายหมู
นะครับ
คนหนองบัวลำภูครับ ซอย 24 เทียนทะเล 24 ซอยต้นสนครับ ไม้ 10 บาทครับ
คันว่าเว้าแนวบ่ดีอย่าเว้า
คลิปนี้พอส่ำนี้ครับ ขอฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ กดซับสไครบ์นะครับ สวัสดีครับ